ตุ้งตุ้ง
ตามสู่จุดหมายเราไปด้วยกัน สิ่งที่หวังก็คงไม่ไกลต่อให้สุดขอบฟ้าถ้าเราไปด้วยกัน สิ่งที่ฝันมันคงไม่ไกล เราไปด้วยกัน
สวัสดีครับชาวลองแคมป์วันนี้นะครับทริปนี้ของเราที่เราจะมาเที่ยวกันเนี่ยวันนี้เราจะมาที่เขาใหญ่ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ตั้งเต็นท์เองเพราะว่า มันติดโควิดแล้วก็ อีกหลายๆอย่างนะอีกอย่างผมมากับภรรยาแล้วก็มากับลูกสาวด้วยก็เลยต้อง อาจจะต้องพักแบบว่าที่มันดู
ปลอดภัย
ปลอดภัยแล้วก็รู้สึกดีนิดนึงเพราะว่า ก็ไม่อยากให้ลำบากมากเราเลยตัดสินใจมาเขาใหญ่แล้วก็วันนี้เราจะไปพักกันที่มองบรังแคมปิ้ง ซึ่งที่พักก็จะเป็นทรงเต็นท์เนี่ยแหละแต่ว่าเราจะไม่กางเต็นท์เองแล้วก็ที่พักเนี่ยเขาจะไม่ให้เราทำกับข้าวเลยแต่ก่อนอื่นเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านลูกไก่ คาเฟ่ เดี๋ยวเราจะกินข้าวเที่ยงที่นี่กันก่อนโอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของร้านแล้วก็ไปกินอาหารพร้อมๆกันเลยไป
Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm in the island on a Wednesday. Laid back, coolin', kicking feet up like a sensei.
โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่พักแล้วที่มองบรังแคมปิ้งใช่ไหมคะน้องพาว
Working out with
อยากไปแคมป์แล้วยัง อยากยังคะ
I'm at the gym, you at
โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่มองบรังแคมปิ้งอีกทีหนึ่งตามกันไปเลยไป
Look up at this girl like, let me get my words right. Cause if she catch me with you, then we going down like Suge Knight. I got a plan, you take your bag like that, then we gon' hit that gas. Make a U-turn, 100 miles on the 90, gotta pray to God that we just do not crash. Okay, doke, acting no C like I just tried. Hey, shorty the school to my rock.
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่มองบางแคมปิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศจะเป็นแบบเต็นท์อย่างนี้นี่แหละวันนี้เรามีเจ้าตัวน้อยมาด้วยก็เลยจะ มาพักแบบว่าไม่ต้องกางเต็นท์เองแล้วยังไงเราไปดูที่พักกันเลยว่า มันบรรยากาศแคมป์แบบนี้มัน ก็อาจจะได้อีก feel นึงนะ ไปยังคะลูก ไป เดินไปเลย
Got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a bean in the drop. Voices in my head, they telling me to stop.
เอาครับ แล้วเราก็มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศก็จะแบบแคมป์แบบนี้นิดนึงนะ มีทีวีด้วย มี2เตียง เห็นไหมครับ คุณแม่คุณลูกสนุกกันใหญ่ละ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศรอบๆ แล้วก็บรรยากาศภายในเต็นท์ด้วยดีกว่าว่ามันโอเคแค่ไหน แล้วน่าจะต้องถ่ายรูปแหละเพราะบรรยากาศมันสวยอ่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูป คงทำได้แค่นี้ ก็เก็บบรรยากาศแล้วก็ ไปดู
Yeah, 17. Hey, I'm rolling clean off a bean in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover
วันนี้ผมมากับครอบครัวก็ เวลาถ่ายอาจจะต้องเดินถือกล้องถ่ายเอาเอง โอ้ คือแดดร้อนแต่ว่ามันมีลมเย็นๆมาตลอดเลย ก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า
Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a bean in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Namaste.
ครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหน
ไร่แผ่นดินทอง
ไร่แผ่นดินทองค่ะ เรามาทำอะไรกัน วันนี้เรามา
เก็บสตรอเบอรี่
เก็บสตรอเบอรี่เหรอ แล้วเขาเก็บยังไง หนูทำเป็นไหม ทำเป็นเหรอ ไหนสอนซิสอนซิเก็บเขาเก็บยังไง
ดึง
ไปดึงใช่ไหม โอเค ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ไร่แผ่นดินทองแล้ว แล้วก็ เด็กเขาอยากมาเก็บสตรอเบอรี่เนาะ ก็ดีแล้วเขาจะได้ฝึกจะได้รู้ว่าชาวนาชาวไร่เวลาเขาปลูก แล้วก็เวลาที่เราทำสตรอเบอรี่เนี่ยกว่าที่มันจะกินได้มันบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ก็เลยต้องพาเขามา แล้วนี่เดี๋ยวเขาจะต้องเก็บเองเลย โดยที่เราจะต้องมีแบบ อันนี้คืออะไรคะ ตะกร้าไว้เก็บใช่ไหม ใช่ไหม อยากไปยัง
อยากไปแล้ว
เดี๋ยวเราไปเก็บสตรอเบอรี่กันดีกว่าครับ พาเจ้าตัวเล็กไป ไป
You made me think about you, about you, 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 about you, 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 yeah. R300, Marshall Summit, Liddy Titty, hella tipsy, feeling dizzy.
ไหนไหนโชว์หน่อย โอ้โห
Crazy but I not like CeeLo. Take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now. We got this to rest assured.
บายบายกลับแล้ว
Crowd, smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Somewhere lying on the bed, lucid dreaming.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คลับลาโก้ by Toscana Valley นะครับ มันก็อยู่ในพื้นที่ของ Toscana Valley นั่นแหละ แต่ที่เรามาเนี่ยมันเป็นร้านอาหาร คือเข้ามาลึกมาก แล้วก็แบบค่อนข้างดีเลย ดูเหมือนจะ private นิดๆเพราะว่าระหว่างทางก็คือจะมีรปภเนี่ยคอยบอกทางตลอดเลยว่าไปทางไหนทางไหน ตอนนี้เราก็อยู่ข้างหน้าแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินอาหารกัน แล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกกันที่นี่ ไป
Special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
อ้าวบันไดเหรอเนี่ย ต้องใกล้ๆ น้ำนะคะ เป็นน้ำ ก็เลย
ตอนนี้ด้านหลังของเราก็คือเป็นเหมือนทะเลสาบ คือร้านอาหารเนี่ยอยู่ติดริมทะเลสาบอยู่ในเวิ้งของ ทอสคานาเลยเข้ามาลึก
ของ
บรรยากาศดีมาก แล้วเราจะดูพระอาทิตย์ตกกันที่นี่ใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวกินอาหารหม่ำๆกันที่นี่เนี่ยดีไหม ดีไหม น้องพาวหิวข้าวยัง
ยังไม่หิวค่ะ
ยังไม่หิวหรอคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปวิ่งเล่นกันก่อน แล้วเดี๋ยวไปดูอาหารเนาะ โอเค ไป อยากเล่นมาก
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of
ตอนนี้มี
แล้วมาม่าก็นักสั่ง
รวมชุดแรกด้วยนะครับผมจะเป็นปีกไก่ทอดหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็ไก่ย่างหนังกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นข้าวสวยหนึ่งจานนะครับ แล้วก็มา
A million stars here in the shadows. I know you're scared.
Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit.
วันนี้นะครับเราก็ได้อาหารเย็นมาเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกเห็นบรรยากาศแบบอิตาลีมาก แต่ว่าที่ร้านเขาเนี่ยขายแต่อาหารไทย มีส้มตำไก่ย่างอะไรพวกนี้หมดเลย ซึ่งวันนี้ตอนกลางวันเราไปกินพวกอาหารฟิวชั่นมาแล้วแหละ วันนี้พอตกเย็นได้กินอาหารไทยอย่างนี้บ้างก็รู้สึกว่าแบบ อาหารนี้นะ แล้วกินกับบรรยากาศแบบอิตาลีนะ โอ้โหผมว่า คุณต้องลอง คุณต้องลอง อยากให้ลองมาดูกันชอบมาก
Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit forward.
ตุ้งตุ้ง
นะครับ อันนี้ก็เช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลา ประมาณ7 โมงกว่าๆพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเช้ากัน เพราะว่าที่พักนี่เขาก็มีอาหารเช้าให้ ก็ดีกว่า ถ้าสมมุติเราไปแคมป์อย่างเงี้ยเราก็ต้องไป ทำกับข้าวหากินเองเนาะ ซึ่งมันก็จะ ได้อีก feel นึง อันนี้ก็เขามีเตรียมไว้ให้เนาะเขาไม่ให้เราทำกับข้าว ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามีอะไรให้เรากินบ้างตอนเช้าไปดีกว่าครับไป
อันนี้ผิดด้าน
ถูกแล้ว เรากำลังจะไปไหนคะนี่
ไป เดินไปกินข้าว
กินข้าวตอนเช้าใช่ไหม
ใช่ เห็นตัวฟ้าด้วย
บรรยากาศตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วนี่ก็ด้านหลังผมก็จะเป็นที่ทานอาหารของโรงแรมมองบลังนะ ไส้กรอกไข่ดาวข้าวต้ม แค่นี้ผมว่าก็โอเคแล้วแหละ เดี๋ยวทานก่อน เดี๋ยววันนี้จะต้องไปพาเจ้าตัวเล็กไปเที่ยวอีก เดี๋ยวลองดูว่าจะไปที่ไหนบ้าง เดี๋ยวต้องลองหาดูว่ามันมีที่ไหนน่าเที่ยวอีก และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ฟาร์มไทยเดนมาร์ก เดี๋ยวเราวันนี้เราจะพาน้องพลาว
ไป
ไป
บีบนมวัวแดง
รีดนมวัวแดงแล้วก็ไปให้อาหารใช่ไหมไปให้นมด้วยใช่ไหม น้องพลาวกล้าทำไหม น้องพลาวอยากทำไหม ไปเลยไหม บอกพี่ๆเขาหนูจะไปแล้วนะไป
ไปกันนะ
อะไรนะ
ไปกันค่ะ
ไปค่ะตามไปดูครับบ๊ายบาย โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ฐานที่1ครับทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่ามี4ฐานฐานที่1นี่เขาจะสอนเรื่องการ ผสมอะไรของเขาสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวเราไปลองไปฟังดูว่า มันคืออะไรบ้างเนาะแล้วเดี๋ยวฐานที่2เขาถึงจะให้ไป รีดนมวัว
การน้ำตาลจะหวาน
ไป
แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ในที่ร่มแค่นี้เองนับต่อจนครบ21 วัน แค่นี้เราจะได้น้ำช่วงตรงนี้นะคะ
อย่าพึ่งโอเคผมรู้แล้วครับก็คือฐานที่1เนี่ยเขาจะ ผลิตปุ๋ยจากโคนมก็คือจะสอนวิธีการทำปุ๋ยนี่แหละโดยใช้
มัน
นมวัวที่เรากินนมกล่องนมอะไรพวกนี้ที่เรากินเหลือปุ๊บเนี่ย ก็แทนที่จะเอาไปทิ้งเนาะก็เอาไปสามารถเอาไปสกัดทำปุ๋ยเพื่อให้ต้นไม้มันยั่งยืนขึ้นอันนี้ก็เป็นวิธีการที่เขาบอกเหมือนมาจากของพ่อหลวงรัชกาลที่9คิดค้นขึ้นมา เนาะแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวพอเราดูจบอันนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปรีดนมวัวจริงๆแล้วพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อยากไปยัง
อยากไปแล้ว
โอเคงั้นเราไปเลยบอกไป
ไปเลย
ถึงตรงนี้ผมคงต้องใส่แมสแล้วครับเพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างแรงมาก ก็ โอ้โหกลิ่นมันแรงครับเดี๋ยวผมมาลองให้ นมวัวดูดีกว่า มาถึงจุดที่จะต้องรีดนมวัวแล้วนะครับแต่ว่าน้องพลาวดูทรงแล้วว่าจะไม่กล้าเพราะว่าวัวตัวใหญ่ ใช่ไหมหนูกล้าไหม ไม่กล้าไม่เป็นไรเดี๋ยวป๊าป๊าจะลองรีดให้เอง ดีไหมแล้วเดี๋ยวน้องพลาวค่อยไปให้นมวัว
ลูกวัว
ตัวเล็กๆโอ้ตัวไปให้ตัวเล็กๆน้องพลาวตัวใหญ่ตัวใหญ่โอเคเดี๋ยวตามผมมา อันนี้เหรอครับอันนี้เหรอ อย่างนี้ครับ ขอมือได้ไหม ได้ครับ โว้ย นี่ไง ไม่ยากคือจับอย่างนี้เลยแล้วก็บีบปึ๊บแล้วดึงนิดนึง เนี่ยโอ้โห ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว สนุกดีสนุกดีแต่ว่าเดี๋ยวไปล้างมือละ เดี๋ยวเราไปฐานหน้าเราจะไปให้นมวัวซึ่งอันเนี้ยน้องพาวเขาบอกว่าเขากล้าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าน้องพาวเขาจะกล้าหรือเปล่าไปไปไป
นะครับผมโอเคนะฮะในส่วนของตรงนี้นะครับก็ถึงแล้วนะฮะกับการให้นมวัวนะครับแต่ก่อนอื่นเลย มีข้อควรระวังนิดนึงในการให้นะครับอย่างแรกเลยนะครับ
โอ้โหหมดเร็วมากมาแล้วมาแล้ว
มาถึงภารกิจให้นมวัว มาถึงภารกิจให้นมวัวกันแล้วนะครับ
ดูสิ
ลองดูก่อน โอ้โหทุกคนแบบว่า
เอายัง
นี่มากเดี๋ยวมาดูว่าน้องพาวพร้อมให้หรือยัง ไป
เร็ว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  อู้อู้ หมดยังหมดยังป๊าป๊าหมดยังหมดแล้ว
หมดแล้ว ไว้เป็นไง เป็นไงเอาอีกไหม
เอาอีกไหม
เอาอีกไหมไปไปเอามา
เอามา
มาอย่าไป
เอาพาว
จับเร็วพาวจับ
กินแล้ว
อุ้ย เอ้ย
เร็ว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  โอ้ยแย่งแย่ง แย่งอ่ะ
ไม่แย่งดิไม่แย่งดิ
ลูกไม่แย่ง เอา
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 ไม่แย่งกันเอามา มัน
โอ้ย
มาแล้ว
นี่เดี๋ยวผมจะให้บ้าง นี่ โอเคหมดแล้วลูกหมดแล้วพอแล้วหมดแล้วหมดแล้วเอาออกเอาออก ง่ายๆสนุกดีเป็นกิจกรรมที่เด็กๆน่าจะชอบ
สนุกไหมคะ
สนุกไหม สนุกไหม ก็คืออันนี้เป็นฐานที่3นะก็คือเขาให้มาให้นมวัว แล้วเดี๋ยว ไอ้ฐานสุดท้ายเขาบอกว่าอะไรนะล่ะไปดูคาวบอยโชว์คาวบอยไปดูโชว์คาวบอยโอเค
ไปยัง
ไปเลย
อยากไปแล้วไปเลยนะ
ไปแล้วนะเอาหันหน้าสิ
ไปเลย
มาพระเอกตบมือต้อนรับมาพระเอกนะครับสวัสดีครับนะครับ
จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทริปนี้ของเราแคมปิ้งที่เขาใหญ่มาปิดท้ายคลิปกันที่ฟาร์มไทยเดนมาร์ก โอเคครับถ้าอย่างนั้นก่อนที่เราจะจบกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ
อย่าลืม
อย่าลืม
กด subscribe กดติดตามช่องพาวี
โอเคติดตามน้องพาวที่ช่องพาวเพจด้วยกันแล้วสำหรับเราชาวลองแคมป์เดี๋ยวเจอกันทริปหน้าโอเควันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แอร์เซอร์วิส แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้